สวัสดีครับวันนี้ก็ต้องเลยที่ครับเดี๋ยวพามาเบิ้งรถดำ บืนบ่อหน้าฝนครับ ใส่ว่าหลายครับ สองตักครับ สองตักออกเลยครับฟังแต่เสียงท่อครับ คันนี้แรงครับ แถมอีกตักหนึ่งครับ คันนี้สามครับไปครับบานนี่ โอ้ โอ้ เหยียบบ่รอดครับ โอ้เหยียบเบาๆครับคันนี้เหยียบเบาๆ เอาคันเขียวเข้ามาครับคันเขียว โอ้โหกับเฮ็ดทางหาไปน้ำครับ ไม่ค่อยล้มนะครับมันซี่ส่วนหลายครับ มันเปียกครับ โอ้คันนี้มี แนวลากนะครับคันนี้ ซีดี500ครับคันนี้ ทีมงานอุบลเจริญทรัพย์ครับทรัพย์เจริญครับ อ้าวคันนี้สองครับมาคันนี้ อ้าว สองก็ ออกมาได้คือเขาครับยูดาเขาครับ ฟรีครับฟรีเพราะมันแห้งเหมือนครับ ฟรีครับ ไปนิ่มๆเลยครับมันออกมาได้ กำลังมันเหลือครับ อยู่ใต้ดินตักขึ้นมากองครับ ตักดินขึ้นมากองเอารถขึ้นไปง่อยตักครับ คันที่ตักเอาเลยก็บ่ได้ครับรถออกบ่ไหวครับ อ้าวขั้นนี้ฮะครับขั้นฮะ ฮะที่ดังว่าครับฮะนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งเจ้าว่าบืนฮอดคอฮะวะครับนี่ ที่แตกวะครับนี่ โอ้ เอาให้สุดครับไม่ยอมครับต้องสุด รถต่อแถวว่ามันเขาเล็กน้อยสิเขาอาหารกลางวันครับนี่ อ้าวสองครับ ยูดาครับ ว่าแตกครับห้าว่าแตกเลยครับ ห้าว่าแตกเลยครับ ล็อกกี้ครับล็อกกี้สองเลยครับเดี๋ยวเบิ้งสีน้ำเงินล็อกกี้สีน้ำเงินครับเนี่ย นาสีแตกครับเนี่ย ล็อกกี้มันเสียงมวนนี่แหละครับล็อกกี้เนี่ย บ่โดนครับข้าวเดียวครับ ขั้นละสองตัก เดเรียนทุกขั้นครับ ทีนี้ได้รถนี่มาตักมันข้าวเดียวครับ อ้าวสองครับอ้าว ขั้นนี้แสดงว่าแห้งแท้ครับเนี่ย โอ้ เหยียบแห้งโอ้แตกปาดปาดด้วยครับ โอ้ เหยียบแห้งกับเปลืองน้ำมันหลายครับ ไปเรื่อยๆครับ ล็อกกี้ขาวมากครับล็อกกี้ขาว อ้าวยังบ่ยอมครับยังบ่ยอมเอาจนสุดซอยครับ รถไม่ก็มาครับรถไม่ เอาไปอยู่สู่ขั้นขาวครับ อ้าวของตักไปได้ โอ้ขั้นนี้เสียงบ่แตกครับ ไปสบายสบายเลยครับ FC เข้ามาครับ FC ไปเบิ้งทุกขั้นครับ ตักบ่โดนครับ ขั้นเราพ่อหน้าที่ครับ เครื่องท้ายลากข้านหนาถูเลยครับ ดีก็จอดครับเขาเจ้าว่าแล่นไปเขาได้บูได้ไถไปครับ ใส่ค่าน้ำปูน้ำปลาไป โอ้มีหลูลังน้ำครับ พุดลงไป ประมาณ50 เส้นครับ อ้าว ฟังครับโอ้โอ้ พี่ครับพี่ โอ้ แรงด้วยกันครับแรงด้วยกันเอฟซีก็ได้ โอ้ ไปรอดครับ เดี๋ยวบางอีสูไม่เบิ่งครับอีสูไม่ เหยียบแห้งก็ได้ครับ190ครับ อดไม่เลยครับมาลุยหนอง ที่รถไปทางโค้งเกียมครับนี่เขาติดไว้ ตะวันขึ้นที่โค้งเกียมเนี่ย ที่รถไปทางคุณเหรอครับเนี่ย อ้าวสองไปครับปลาเนี่ย โอ้เฮอโบเปิดเลยครับ ปี้ครับปี้ปี้ปี้ อ๋อ เอา ให้เทคครับให้เทคมาแล้วครับให้เทค มาที่165ครับเนี่ย มาที่แตกครับท่อครับนี่ครับ วนท่อย่างเดียวครับ ฟังแต่เสียงท่อครับอย่างเดียวครับ เอาไปครับ โอ้ ควันออกเป็นเล่าเป็นเล่าครับว่ามันรถขาปิ้งไก่ครับ อ๋อว่างเก็บซี่ครับเก็บซี่ เก็บซี่พิษไทยครับ นี่เสียงถอยนะครับ เฮ็ดพอไหมครับเนี่ย เฮ็ดมาเพื่องานนี่โดยเฉพาะเลยครับท่อนี่ ไว้แห้งครับแล้วแมคโคร สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณสำหรับต้มสองน้องตั๊กกี้ครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ